Hello, my student. Welcome to English class for ประถมศึกษา two. สวัสดีนะคะ ลูกๆทั้งหลาย อ่า วันนี้เราก็เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของเรานะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย โรงเรียนของเราน่าอยู่ แต่ตอนนี้โรงเรียนน่าอยู่ แต่นักเรียนยังมาเรียนไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะลูก โควิดนั่นเองใช่ไหมคะ แต่คุณครูเห็นนักเรียนหลายคนมากับผู้ปกครองนะคะ เวลามาประชุม สายชั้นนะคะ ที่ผู้ปกครองมากันสัปดาห์ที่แล้ว แล้ววันวันจันทร์ก็คือ เนี่ยวันจันทร์คือเมื่อวานเนี่ยนะคะป ห้า ป หก นะ เป็นห้องเรียนสุดท้าย ชั้นเรียนสุดท้ายที่ประชุมผู้ผู้ปกครองนะ นะ นักเรียนก็คิดถึงโรงเรียนกันแล้วเนาะคุณครูว่า และเพื่อนๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวไม่นานเท่าไหร่คุณครูว่าเดี๋ยวนักเรียนก็ได้มา โรงเรียนของเรา อาจจะปีหกห้า เนาะสองห้าหกห้าใช่ไหมคะ ตอนรับปีใหม่เลยนะโควิดก็ห่างหายสักทีเนาะ วันนี้คุณครูจะทบทวนนักเรียนในเรื่องของ verb to be นะคะลูก verb to be เราเรียนเราเรียนแล้วคือ is am แล้วก็ are นะคะ แต่ทีเนี้ย is กับ are มันสามารถมีความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนได้อีก ก็เลยว่าวันนี้คุณครูก็มาเสริมตรงนี้ให้นักเรียนนะคะ ก็ยังไม่มีการสอบวันนี้เลย เลื่อนไปเป็น on Friday เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เดี๋ยวเราสอบนะบทประจำบทเรียนนี้เนาะสิบข้อพอไหมคะสิบข้อเป็นคะแนนเก็บไปเลยเนาะสิบข้อนะลูก verb to be is am are แล้ววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนฟังเพลงร้องไปด้วยได้เลยนะคะ การใช้ verb to be is am are แล้วหลังจากนั้นคุณครูจะอธิบายเสริมเพิ่มเติมความรู้ การใช้ is และ are นอกเหนือจากที่เราเรียนรู้แล้ว มีอะไรได้อีกนะคะอ่าต่อไปนี้ให้นักเรียนพบกับ verb to be song หรือว่า
I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am You are We are They are He ต้องใช้กับ is She ต้องใช้กับ is It ต้องใช้กับ is He she it ต้องใช้กับ is He is She is It is Ba-da-ba-da-ba I am You are We are They are He is She is It is Ba-da-ba-da I am You are We are They are He is She is It is I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am You are We are. They are. He ต้องใช้กับ is. She ต้องใช้กับ is. It ต้องใช้กับ is. He, she, it ต้องใช้กับ is. He is. She is. It is. Ba-da-ba-da-ba, I am. You are. We are. They are. He is. She is. It is. Ba-da-ba-da. Is. Am. Are.
อ่า จบเสียงเพลงไปแล้วเป็นไงคะนักเรียนนะ อ่าการใช้ is am แล้วก็ are นะคะนะซึ่งเพลงเมื่อกี้นี้สรุปให้นักเรียนแล้วนะคะ แต่ทีนี้คุณครูจะเพิ่มเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับ is และ are ให้อีกนะคะ เนื่องจากนอกจากใช้กับอย่าง is ใช้กับ he she it แล้วใช้กับอะไรได้บ้างอีกนะคะ are ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูซิว่าการบ้านของเราจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ การใช้ are ใช่ไหมคะ ของชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูให้การบ้านไว้ ดูสิคะว่าครูจะเฉลยเลยว่าเราทำถูกแค่ไหนนะคะ ถ้าคนไหนผิดก็สามารถแก้ไว้ข้างๆ ด้านข้าง ด้านข้าง หรือว่าท้ายประโยค หรือว่าจะไว้บนเหนือเส้นนะ แล้วแต่สะดวกของนักเรียนนะคะ homework ก็คือการบ้านของนักเรียนของชั่วโมงที่แล้ว exercise four นะการใช้ are ในรูปประโยคต่างๆนะคะให้นักเรียนเติมคำสรรพนาม you we they ลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งในประโยคนี้จะมี are มาให้แล้ว ให้นักเรียนเลือกคำสรรพนามใส่ให้ถูกต้องนะคะ เช่น example ก็คือตัวอย่างที่หนึ่ง example อันแรกเลย example บอกว่า you are my wife you are my wife เธอเป็นภรรยาของผมนะหรือเธอเป็นภรรยาของฉันนะ you are my wife นะ wife แปลว่าภรรยานะคะ uh, number two example ที่สองนะคะ we are family we are family พวกเราคือครอบครัว พวกเราคือครอบครัวในที่นี้แสดงถึงความรักความสามัคคีความกลมเกลียว เช่น พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะหมายถึงครอบครัวเรา หรืออาจจะสถานที่รวมองค์กรเดียวกัน หรือว่าอย่างเช่นโรงเรียนเราอย่างนี้นะคะนะพวกเราโรงเรียนอนุบาลลาดยาว เราก็เป็น we are family พวกเราเป็นครอบครัวนะคะ ก็คือครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะคะอ่าการบ้านดูสิคะ exercise ที่สี่มีทั้งหมดห้าข้อเหมือนกันนะคะ แต่สองข้อได้ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูข้อที่ สาม ข้อที่สามนะคะ นักเรียนที่ให้นักเรียน ไปทำด้วยตัวเองนะคะ ข้อที่สามนะ ในวงเล็บก็คืออะไรนั่นเอง tiger tiger เติม s แสดงว่าเป็นพหูพจน์ เสือมากกว่าหนึ่งตัว are hunter hunter ก็แปลว่านักล่าหรือผู้ล่านะ นักล่าหรือผู้ล่านะคะ เสือเนี่ยเป็นนักล่าหรือผู้ล่านะคะ อ้าว แทนด้วยอะไรดู ดังนั้นเราแทนด้วย tiger แทนด้วยอะไรเอ่ย โอ้ I'm sorry อ๋อ อันนี้ให้ดูโจทย์ไปก่อนเลยนะคะนักเรียนนะ ดู are they นะ tiger เสือ เสือหลายตัวก็แทนด้วยคำว่า they ที่แปลว่าพวกมันนะคะ อ่า they are hunter they are hunters โอ้ ตรงนี้ต้องเติม s ขอโทษนักเรียนนะ ตรงนี้ต้องมี s ด้วยนะลูกนะ เพราะว่าเสือเนี่ย คือเรากล่าวถึงเสือหลายตัวก็เป็นผู้ล่านะ ผู้ล่าในนี้ หลายตัวนี่เราเน้นตัว h เลย เพราะว่าเสือเนี่ย เจอเหยื่อเราชอบขย้ำนะ ผู้ล่าผู้ยิ่งใหญ่ เสือ เสือเหล่านั้นที่เราเห็นทั่วไปนั่นนะ พวกมันเป็นผู้ล่านะ อัน อ่า number four my friend and I my friend and I เพื่อนของฉันและฉัน หรือบางคนจะเอา I and my friend ก็ได้นะคะ นะ are in the classroom อ้าว เราจะแทนด้วย we W E we แปลว่าพวกเรา พวกเราคือต้องมีตัวเราอยู่ด้วยนะ ภาษาอังกฤษก็คือต้องมี I นั่นเอง ถ้ามี I แล้วไปบวกกับคนอื่นๆนะนะ ต้องแทนด้วยคำว่า we นะคะ we are in the classroom นะคะ แปลว่าพวกเราอยู่ในห้องเรียน ต่อไป cats ก็คือแมว แมวหลายตัว เราก็แทนพวกเขาด้วย they T H E Y ใช่ไหมคะ they are my pets พวกมันเหล่านั้นแมวเยอะๆหลายตัวก็คือ พวกมันคือแมว แมวนั่นแหละนะ พวกมันก็คือแมวหลายๆตัวนะคะ แทนด้วยคำว่าพวกมันคือสัตว์เลี้ยงของฉัน pets แปลว่าสัตว์เลี้ยง my แปลว่าของฉันนะคะ อ้าว เราออกเสียงสักหนึ่งเที่ยวนะ อ่า number three they are hunters they are hunters นักเรียนอย่าลืมเติม s ให้คุณครูด้วยนะลูก พวกมันเป็นผู้ล่านะ number four we are in the classroom we are in the classroom พวกเราอยู่ในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ they are my pets they are my pets นะ พวกมันเหล่านั้นนะ พวกมันคือสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นการบ้านจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อไป ความรู้เพิ่มเติมที่คุณครูจะให้ในชั่วโมงนี้นะลูก อ่ะ จะเกี่ยวกับการใช้ is และ are ที่เพิ่มเติมจากที่เราเรียนรู้มาแล้วนะคะ อ้าว ดูซิเขาใช้อย่างไร อ้าว เขาบอกว่า is เนี่ยนะคะ นอกจากใช้กับ he she it แล้ว มันยังสามารถไปใช้กับ this ที่ครูเว้นช่วงให้นักเรียนน่ะก็คือให้นักเรียนวงเล็บคำอ่านนะคะ this ดอเด็กสระอีตัวสอเสือก็ได้นะ อ่านว่า this นะคะแปลว่านี่หรือนี้ใช้กับคำนามหรืออ่าเรียกอะไรนะคำนามหรือสรรพนามที่เป็นหนึ่งเดียวนักเรียน เช่น นักเรียนจะบอกว่านี่คืออ่านี่คือตาของฉัน I'm sorry ตาเรามีสองข้าง เราเอาแค่อย่างเดียว เช่นปากก็ได้ This is my my mouth. This is my mouth หนูก็ชี้ไปที่ปากของตนเอง This is my mouth นี่คือปากของฉันเห็นไหมปากของฉันมีแค่ปากเดียว หรือชูนิ้วมาในนิ้วของเรามีแหวนหนึ่งวง เราก็บอก This is my ring นี่คือแหวนของฉัน เห็นไหมคะ หรือนักเรียนชี้ไปจับดินสอขึ้นมาแล้วชูขึ้นแล้วพูดว่า This is a pencil นี่คือดินสอหนึ่งแท่ง เห็นไหมคะ หรือหนูถือสมุดภาษาอังกฤษที่หนูอยู่ที่มือเนี่ยชูขึ้นมาเลยลูก อ่า This is a English notebook นี่คือสมุดจดวิชาภาษาอังกฤษหนึ่งเล่มเรียนชูสมุดของหนูขึ้นมาเลยอ่าเห็นไหมคะ หรือเราสามารถพูดได้อีกว่า This is my English notebook นี่คือสมุดจดวิชาภาษาอังกฤษของฉันอ่าเห็นไหมคะ this นะคะ แปลว่านี่หรือนี้ใช้กับสิ่งของหรือคำนามที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือ that นะ แปลว่านั่นหรือนั้นนะนั่นหรือนั้นก็คือสิ่งของนั้นต้องอยู่เป็นไงเลยคะ นั่นไกลตัวใช่ไหมนั้นไกลตัวแต่คำนามนั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวในอันนี้ครูยกตัวอย่างก่อนเลยนะ เช่น that is a bird ฉันเห็นนกตัวหนึ่งนะแสดงว่านกอยู่ไกลตัวจากเราออกไป หรือ that is a อืม a window นั่นคือหน้าต่างหนึ่งบานนะแสดงว่าหน้าต่างอยู่ไกลกับเราใช่ไหมเราชี้ไปที่หน้าต่างเนี่ยนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งคือ there T H E R E there ก็แปลว่ามีนะคะ แต่ตรงนี้ต้องไปใช้กับ is นะ there is นะมีอะไรต้องแค่หนึ่งเดียวเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างประโยคที่ชัดเจนนะคะ this นะคะนักเรียนคำอ่านคือ this นะคะ แปลว่านี่หรือนี้เนี่ยนะคะอ่าเช่น this is a picture. This is a picture นะแปลว่านี่คืออะไรนะคะลูก นี่คือรูปภาพหนึ่งรูปนะ ถ้าใครจะเขียนเต็มประโยคนะ นี่คือรูปภาพหนึ่งรูปนะ picture แปลว่ารูปภาพเห็นไหมคะ นี่คือรูปภาพหนึ่งรูป This is a picture เห็นไหมนะอ่าบางคนบอกเอางั้นหนูชูรูปภาพตัวเองขึ้นมาหนึ่งรูปได้ไหมเอาได้ หนูก็พูดว่า This is my picture มันก็ได้อ่า This is my picture นี่คือรูปภาพของฉันนะเห็นไหมคะนะอันนี้ครูยกตัวอย่างว่า This is a picture แปลว่า นี่คือรูปภาพหนึ่งรูปนะ นี่คือรูปภาพหนึ่งรูปนะ หรือคุณครูจับไข่ขึ้นมาหนึ่งฟอง หรือนักเรียนก็ได้ชูไข่ขึ้นมาหนึ่งฟอง จะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกได้หมดเลย แล้วหนูก็พูดว่าอะไรคะ This is an egg. This is an egg แปลว่านี่คือไข่หนึ่งฟอง จะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นก ไข่จิ้งจก ไข่ลูกเล็กๆ ลูกใหญ่ได้หมดเลยหนึ่งหนึ่งฟอง หนูก็พูดว่า This is an egg นี่คือไข่หนึ่งฟองนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนลองดู อ่า that ซึ่งแปลว่านั่นนะ นั่นแสดงว่าไกลตัวเราไปใช่ไหมคะ แต่เราจะใช้กับคำนามที่เป็นหนึ่งเดียว เช่นอะไรเอ่ย อ่าฝั่งนี้ยังไม่ต้องดูนะ อ่าดูฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวายังไม่ต้องดูนะลูก อ้าว That is a donkey. That is a donkey แสดงว่า donkey นี่อยู่ใกล้หรือไกลเราลูก ไกลเราออกไปนะคะ นั่นคือลาหนึ่งตัว แสดงว่าลาอาจจะยืนกินหญ้ากินอะไรอยู่ไกลเรา เราก็ชี้ นั่นคือลาหนึ่งตัว เราเห็นลาแล้วบอก นั่นคือลาอ่าทีนี้เราจะแปลเต็มประโยคว่านั่นนั่นคือลาหนึ่งตัว That is a donkey นะคะอ่าหรือนอกจากลาอาจจะไปเห็นวัวหนึ่งตัวเหมือนกันกำลังเดินเล็มหญ้าอยู่โน่นเลยตีนเขานะเรียกบอก That is an ox. That is an ox นักเรียนรู้เลยว่ามันเป็นวัวตัวผู้เออเพราะมันไม่มีอาจจะไม่มีเต้านมที่แบบอ่าเราไปได้น้ำนมจากวัวตัวเมียนะ ที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะที่ที่เราแจกให้นักเรียนดื่มนะคะ อันนั้นได้จากวัวตัวเมียที่เขามีเต้านมแล้วเขาจะมีการเอานมจากวัวตัวเมียใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นวัวตัวผู้หรือผู้วัวพวกนั้นนะพวกพ่อวัวอะไรพวกนี้ นั่นเดินอยู่ไกลๆเราก็จะบอก That is an ox. That is an ox นั่นคือวัวตัวผู้กี่ตัวลูกหนึ่งตัวเห็นไหมคะอ้าวเดี๋ยวอะและ an เดี๋ยวไว้ไว้ไว้อธิบายหลังจาก verb to be ก่อนนะคะอ่าอันนี้คุณเสริมให้นะคะ that นะ That is a donkey นั่นคือลาหนึ่งตัว That is an ox นั่นคือวัวตัวผู้หนึ่งตัวนะคะอ่าอยู่ไกลตัวเราอ่าทีนี้ดู there แปลว่ามี ใช้ยังไง There is a pen on the desk. Where there is a pen on the desk มีปากกาอยู่บนโต๊ะหนึ่งด้ามนะบนโต๊ะนะมีปากกาหนึ่งด้าม หรือเราจะแปลใหม่เป็นมีปากกาหนึ่งด้ามอยู่บนโต๊ะก็ได้นะ ความหมายเดียวกัน เพียงแต่เราจะเอาในไว้หน้าไว้หลัง ถ้าจะแปลตามประโยคต้องบอกมีปากกาหนึ่งด้ามอยู่บนโต๊ะ there is แปลว่ามี มีแค่หนึ่งเดียวนะคะลูก a pen on the desk นะ มีปากกาหนึ่งด้ามอยู่บนโต๊ะตัวนั้นเนี่ยนะคะ หรือ there is an apple in the box. There is an apple in the box มีแอปเปิลหนึ่งผลอยู่ในกล่องนะหรือเราจะเรียกลูกนะภาษาบ้านๆเราบอกมีแอปเปิลหนึ่งลูกอยู่ในกล่อง หรือว่าในกล่องมีแอปเปิลหนึ่งลูกอ่าแล้วแต่นะคะนะ There is an apple in the box นะคะ ดังนั้น this แปลว่านี่นะใช้กับคำนามที่อยู่ใกล้ตัวเราหนึ่งเดียว that แปลว่านั่นใช้กับคำนามหนึ่งเดียว แต่อยู่ไกลตัวเราออกไป ส่วน there แปลว่ามีนะอาจจะใกล้หรือไกลก็ไม่เป็นไร แต่แปลว่ามี there is นะคะที่ใช้ there is เพราะว่าบอกคำนามหนึ่งเดียวนะคะว่าอยู่อย่างไรนะคะอ่าโอเคอ่าต่อไปนักเรียนดูสิคะ นอกจากเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ is นะคะ อันนี้ก็จะเป็น r a r e r ซึ่งเราเรียนรู้แล้วนะคะ นอกจากใช้กับ you we they และพวกพหูพจน์แล้วนะคะ สามารถใช้กับอะไรได้อีกเอ่ย ใช้ได้กับ these นะคะ ที่เว้นช่วงให้ให้นักเรียนวงเล็บคำอ่านลงไปนะคะ นักเรียนจดลงไปในสมุดเราเลยลูก these ดอเด็กสระอีสอเสือก็ได้นะ these นะดอเด็กสระอีสอเสือแต่มันออกเสียงมากเสียงอะไรนะเรียกเสียงสั่นอะนะเรียนตรงลำคอของเรานะลองจับตรงลำคอที่นะมันจะออกเสียงว่า these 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 ฟันบนแตะบนปลายลิ้นนะนะแล้วก็ลำคอเราสั่นนะคะออกเสียงเป็น these these นะแปลว่าเหล่านี้ถ้ามีคำว่าเหล่านี้แสดงว่ามากกว่าหนึ่งใช่ไหมลูกอ่าพหูพจน์ก็คือมากกว่าหนึ่งตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ these นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งคำว่า those นะ those นะสระโอดอเด็กบางคนสอเสือสะกด แต่บางคนอาจจะใช้ซอโซ่นะเสียงมันสั่นก็คือบางคนใช้ซอโซ่นะ these those อย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าเหล่านั้นดังนั้นว่าของมากกว่าหนึ่งเหมือนกันเป็นพหูพจน์ แต่ต้องอยู่เป็นยังไงลูกไกลตัวออกไปเหมือนกันนะคะ those เหล่านั้นนะคะอ่าแล้วมีตัวคือ there เหมือนตัวเมื่อกี้ แต่ต้อง there are เท่านั้น แปลว่ามีเหมือนกัน แต่ต้องเป็น there are เพราะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะอ่าทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง These แปลว่าเหล่านี้นะคะ เช่น These are orange These are orange เหล่านี้คือส้ม เป็นไงเลยคะ ผลเดียวไหม ไม่ใช่ ส้มหลายผล There are orange เหล่านี้คือส้มจำนวนหลาย ๆ ผลนะคะอ่าหรือ those นะอันนี้ those แล้วเป็นเหล่านั้นแล้วอ้าวเราลองยกตัวอย่าง these อีกทีคะ นอกจากส้มอย่างอื่นได้ไหมคะ These are mangoes อ่า These are mango นี่คือเหล่านี้คือส้มอ่าโทษอ่ามะม่วงหลายผล These are grapes นี่คือองุ่นหลายผล เหล่านี้คือองุ่นหลายผล These are books เหล่านี้คือหนังสือหลายเล่ม These are อืม These are fish นี่คือปลาหลายตัวแต่ไม่เติม s นะอันนี้กรณียกเว้นนะคะอ้าวทีนี้อันต่อมาก็คือ those นะคะ ซึ่งแปลว่าเหล่านั้นอ้าวอย่างเช่นอะไรคะ Those are many butterfly. These are many butterflies อันนี้เพิ่มจำนวนได้นักเรียนนะ Those แปลว่าเหล่านั้นอ่า many แปลว่ามาก มากคือไม่บอกว่าเท่าไหร่ butterfly เปลี่ยน L อ่ามัน B U T T E R F L Y ตัวเดียว แต่อันนี้หลายตัวเปลี่ยน Y เป็น I แล้วเติม E S แปลว่าเหล่านั้นคือผีเสื้อหลายตัว เห็นไหมคะ เหล่านั้นคือผีเสื้อหลายตัวนะแสดงว่าผีเสื้อบินอยู่ตรงกลางสนามหรือตอมดอกไม้อยู่เราก็ชี้ให้เพื่อนดูบอก Those are many butterfly เราจะต่อยาวกว่านี้ก็ได้นะ Those are many butterfly are flying in the sky มีผีเสื้อหลาย ๆ ตัวกำลังบินอยู่ในท้องฟ้าอย่างเงี้ยมันก็บินสูงๆนะคะ หรือ those are many bees uh, smell the flower มีผีเสื้อหลายๆไอ้โทษ มีผึ้งหลาย ๆ ตัวกำลังตอมดอกไม้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะคะนะ those แสดงว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่เป็นไงกับเราคะ ไกลตัวออกไป ไกลเราออกไป เราจะใช้ those กับคำนามที่เป็นพหูพจน์พหูพจน์คือมากกว่าหนึ่ง แต่ถ้า these ตัวนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าใช้กับคำนามที่อยู่เป็นไงเลย ใกล้ๆตัวเรานะ แต่ต้องเป็นพหูพจน์ก็คือมากกว่าหนึ่งนะคำว่ามากกว่าหนึ่งก็ตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ จะมากเท่าไหร่ก็ก็ช่างเถอะนะ ตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะอ่าต่อไป จะมีคำคือคำว่า there T H E R E there แปลว่ามีนะคะ ถ้ามาเจอกับคำว่า are there are แปลว่ามีนะแต่มีในที่นี้ก็ต้องเป็นอะไรเหมือนกันพหูพจน์ บวกด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ จะบอกเป็นจำนวนหรือจะบอกเป็นอย่างเนี้ย เช่นคำว่า many เนี่ยก็ได้ เช่น there are many hens in the farm there are many hens in the farm มีแม่ไก่หลายตัวอยู่ในฟาร์ม เห็นไหมคะ There are many buffaloes in the farm มีควายหลายตัวอยู่ในฟาร์ม There are many buffalo in the field มีควายหลายตัวอยู่ในทุ่งนา หรือควายบางคนออกเสียงว่ากระบือก็ได้นะ ภาษานั่นเขาเรียกว่ากระบือนะคะ There are many cows in the farm มีวัวหลายตัวอยู่ในฟาร์มนะคะ There are many fish in the river มีปลามากมายอยู่ในแม่น้ำ เห็นไหมคะ There are many There are many children in the playground นะคะ มีเด็กๆมากมายหลายคนเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ There are many people are in the market มีผู้คนมากมายอยู่ที่ตลาด เห็นไหมคะ There are many Thai people are at the Thai temple มีประชาชนคนไทยหลายคนอยู่ที่วัดวัดไทยก็คือวัดบ้านเราเนี่ยนะคะนะนะ there are บวกด้วยจำนวนที่เป็นพหูพจน์ หรือเราจะบอกเป็นจำนวนเลยก็ได้ There are ten monkey on the tree There are ten monkeys on the tree มีลิงละสิบตัวอยู่บนต้นไม้ต้นนั้น เห็นไหมคะ There are อืม five fish in the bottle มีปลาปลาทองก็ได้เนาะห้าตัวอยู่ในโหลอย่างนี้นะคะ There are twenty dogs in the cage มีสุนัขยี่สิบห้าตัวอยู่ในในกรงของเขาน่ะนะนะเห็นไหมคะ หรือ there are อืม there are fifty birds there are fifty birds are on the tree มีนกตั้งห้าสิบตัวอยู่บนต้นไม้อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะมีจำนวนจะบอกเลยก็ได้ หรือจะใช้คำว่า many ซึ่งแปลว่ามาก ซึ่งไม่ระบุจำนวนแต่รู้ว่ามากนะคำว่ามากก็คือตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ เราถือว่าเป็นพหูพจน์นะคะของภาษาอังกฤษนะคะ นั้นอย่าลืมนะ are ใช้กับ these T H E S E this แปลว่าเหล่านี้ ส่วน T H O S E those แปลว่าเหล่านั้นนะไกลไป แล้วก็ there are T H E R E there are นะคะ แปลว่ามีนะคะอ้าวเอาอีกแล้ว ไอวิอยู่ไหนเนี่ยอ้าววันนี้ภาษาอังกฤษของคุณครูนะคะ ก็อ่าไม่มีการบ้านนะ ไม่มีการบ้านนะคะ แต่จะบอกนักเรียนว่าให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะ ทบทวนการใช้ is am are นะคะ คุณครูจะสอบจริงแล้วคันนี้นะคะ สอบท้ายบทเป็นคะแนนเก็บด้วยนะลูกนะ ในวันศุกร์เนี่ย วันศุกร์ที่จะถึงนะคะ on Friday nineteenth November two thousand twenty โอ้ลืมบอกวันนี้ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้เขียนวันที่ลงไปนักเรียนอ่าเดี๋ยวครูย้อนให้นะอ่าวันนี้วันอังคารนะลูก Tuesday T อย่าลืมพิมพ์ใหญ่ตัวแรก T U E S D A Y Tuesday วันที่ สิบหก นะคะ sixteen อ่าตัวย่อก็คือ T H นะ สิบหก แล้วก็ T H November N O V E M B E R N O V E M B E R นะคะ A ใหญ่จุด D ใหญ่จุดนะคะ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้โชคดีไหมคะ ไม่มีการบ้าน แต่ให้นักเรียนทำไมเลย ทบทวนนะคะ verb to be นะลูก สอบนะลูก วันศุกร์นะคะ สอบประจำบทเก็บ สิบ คะแนนนะคะ โอเค I hope everybody you are very happy when you review verb to be is am are นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนได้ทบทวนอย่างมีความสุขเพื่อที่จะสอบในวันทดสอบทดสอบในวันศุกร์นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะอ่า thank you goodbye.